ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วจากบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราก็เห็นว่าจากหนังสือของดาเนียลซึ่งเป็นภาคสอง ก็ทำนายว่า ข้าพเจ้าเห็นเหมือนบุตรแห่งมนุษย์มาพร้อมกับหมู่เมฆ พระองค์ได้รับมอบการปกครอง พระสิริรุ่งโรจน์และอาณาจักร ประชาชนทุกชาติรับใช้พระองค์ อำนาจของพระองค์จะคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด และอาณาจักรของพระองค์จะมีวันถูกทำลายเลยนี่คือทำนายถึงพระอาณาจักรของพระเจ้า ที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้เรามนุษย์ ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า เมื่อท่านได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ คือภัยพิบัติต่างๆทั้ง ธรรมชาติทั้งเหตุการณ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ท่านก็น่าจะรู้ว่าพระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้ว คำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ เชิญผู้ฟังให้อ่านเครื่องหมายของกาลเวลา ซึ่งพอที่จะคาดคะเนว่า วันเวลาแห่งพระอาณาจักรอันรุ่งเรืองใกล้เข้ามาแล้ว เราท่านได้รับความเชื่อมาถึงเวลานี้ เราก็ควรมี ทัศนคติ อย่างไรต่อการมาของพระองค์ ก็แน่นอน เมื่อพระองค์มาแล้วพระองค์ก็บอกว่า เราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนถึงวันสิ้นพิภพ นี่ก็หมายความว่าพระองค์พร้อมที่จะอยู่กับโลกมนุษย์ อยู่กับมนุษย์ ที่หลายครั้งเราก็รู้ว่ามนุษย์ไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่พระองค์ก็ยังอดทนมากเลย และพระองค์ก็ใช้เวลาเพื่อจะได้สอนพวกเราเหมือนกันว่า ควรจะปฏิบัติตนอย่างไร พี่น้องครับ เพื่อความรอดของวิญญาณของเรานั้น เราควรจับมือของพระเจ้าไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง และทำมาหากินด้วยมืออีกข้างหนึ่ง นี่ต่างหากที่บอกว่า เราไม่พลาดพระเป็นเจ้า และเราอยู่ฝ่ายพระเป็นเจ้าเสมอไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์